สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวสเปรย์แอลกอฮอล์แบรนด์ Project X-19 กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เชื่อได้เลยนะครับว่าในยุคนี้นะครับที่แบบหลายๆคนนะจะออกจากบ้านเนี่ยก็ต้องพกพาสเปรย์แอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่แบบมีขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแบบเยอะมากนะ น่าจะแบบ 10-20 แบบแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะอะไรอ่ะซื้ออยู่เรื่อยเลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเจอขวดหรือว่าสเปรย์ไหนที่แบบมันดูเท่แล้วมันดูแบบมีสไตล์เท่าไหร่นะครับ จนมีอยู่วันหนึงเนี่ยก็ไปเล่น IG แหละนะครับ แล้วก็ไปเจอโฆษณาของเจ้าตัว X-19 เนี่ย มันเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มันมาในรูปแบบของ wristband แบบนี้นะครับ ซึ่งทีแรกเนี่ยเห็นจากในคลิปหรือว่าดูโฆษณานะ ยังไม่ได้คิดว่าแบบมันจะใช้งานและ work อะไรนะฮะ แต่สุดท้ายนะครับด้วยความแบบอยากรู้อยากเห็นนะ อยากเอามาลองมากๆเลยเนี่ย ก็เลยไปกดสั่งมานะครับ แล้วก็เอามาลองใช้งานดูนะว่าสุดท้ายมันจะ work จริงไหมนะครับ โดยที่คลิปนี้ก็จะเป็นแบบประสบการณ์รีวิวจริงล้วนๆเลยนะครับ ซื้อเองใช้เองแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์มาให้เนี่ย2อย่างเลยนะฮะ อันแรกเนี่ยคือเป็นขวดที่แบบคล้ายๆกับเป็นปุ่มกดแอลกอฮอล์แบบนี้ แต่อันเนี้ยมันจะไม่ใช่ขวดที่เอาไว้กดเพื่อเอาแอลกอฮอล์ออกมาล้างมืออะไรแบบนี้นะฮะ มันจะเป็นการกดเพื่อ refill ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยเติมเข้าไปใน wristband อันนี้นะครับ เหมือนกับว่าตั้งอันเนี้ยเป็น station อะแล้วก็พออันเนี้ยแอลกอฮอล์ข้างในมันหมดปั๊บเนี่ยเราก็เอามาใช้ตัวเนี้ยเติมแอลกอฮอล์เข้าไปในนี้นั่นเองนะฮะนี่ก็ตั้งไว้แบบเท่ๆเลย โดยที่ผมจะตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มาดูที่ตัว wristband กันเลยดีกว่านะฮะ คือตัว wristband เนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ที่แบบมีความเหมือนคล้ายๆกับ wristband ปกติเลยอะ่ะ เหมือนเป็นสายรัดข้อมือทั่วไปนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่หรือว่ามันเทอะทะอะไรมากนะครับ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่แบบมันอ้วนๆป้อมๆตรงนี้นะ แล้วก็มีความแบบใหญ่ๆมากกว่าปกติหน่อยนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังเป็น wristband ที่ดูมีความบางอยู่นะฮะ ซึ่งระบบการทำงานของเขานะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีช่องที่เอาไว้ส่งตัวแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับด้วยเครื่องตรงนี้นะ เวลาเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องเติมเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยดีกว่า มันจะมีช่องให้เสียบแบบนี้นะฮะ เราก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ พอจิ้มเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยกดเข้าไปแน่นๆนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะแบบล็อกกันละ ก็กดเข้าไปแบบนี้นะครับ กดไปหนึ่งที่มันก็จะเป็นการดูดแอลกอฮอล์เนี่ยแล้วก็ฉีดเข้าไปด้านในแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัว wristband เนี่ยมันมีหลายไซส์นะครับ โดยที่ไซส์ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นไซส์ S นะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาจะเติมเนี่ยกดประมาณสัก 10-12 ทีอะไซส์ S ก็จะเต็มแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเติม wristband เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใส่ใช้งานได้แล้วนะครับ ระบบการล็อกของเขาเนี่ยมันจะเป็นการล็อกแบบแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นตุ่มแม่เหล็ก แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแถบที่สามารถ snap ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าตรงกลางก็ได้ หรือว่าด้านในแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนจะสงสัยนะฮะว่าใส่กับนาฬิกาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองให้ดูเลยดีกว่านะครับ มันก็พอใส่ได้นะ แต่ว่ามันจะมีความแบบเบียดเบียดนาฬิกาเรานิดนึงอ่ะ อย่างเนี้ยมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ คือก็ดูเทอะทะไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันก็มีชิ้นส่วนที่มันมีความหนาอยู่ด้านบนนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะใส่จริงๆนะใส่ได้เลยเพราะว่าวัสดุเนี่ยมันเป็นแบบซิลิโคนนิ่มๆนะครับไม่ทำอันตรายอะไรใดๆกับนาฬิกาแน่ๆนะฮะส่วนที่แบบมันมีความแข็งนิดเดียวก็คือแค่ตรงนี้ที่เป็นพลาสติกสีเขียวๆนะครับส่วนที่เหลือนี่คือนิ่มมากๆเลยนะฮะขูดขีดไปอันนี้ได้เต็มที่เลยแต่ก็หลักๆนะครับผมถนัดมือขวามากกว่านะฮะก็คือมือซ้ายเราก็ใส่นาฬิกาของเราไปนี่แหละแล้วก็มือขวาก็ใส่ตัวนี้นะครับซึ่งพอใส่บนข้อมือแล้วปั๊บเนี่ยเราสามารถปรับให้มันกระชับแน่นได้นะฮะก็คือสไลด์ไอ้แม่เหล็กตรงนี้ไปมาแบบนี้ได้เลยนะถ้าเกิดอยากให้แบบมันกระชับโค้งกับข้อมือหน่อยนะครับก็ดึงเข้าหากันแบบนี้นะครับให้แม่เหล็กเนี่ยมันดูดกันตรงมุมไกลๆหน่อยมันก็จะกระชับแบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดชอบหลวมๆนะฮะก็ดันออกแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งความแน่นหนาของอันนี้ต้องบอกว่าแน่นหนามากนะคือถ้าเกิดสมมติว่ามันอยู่บนข้อมือเราอะแล้วสะบัดให้มันหลุดเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่จะสะบัดแล้วแบบมันจะหลุดออกมาจากข้อมือเองอะซึ่งถ้าเกิดมันจะหลุดเนี่ยมันต้องแบบเจออะไรมาเกี่ยวแบบมือไปโดนหรืออะไรนิดนึงอะมันถึงจะหลุดได้นะฮะแต่โดยสภาพการใช้งานจริงนะถ้าเกิดใส่แกว่งแขวนไปมานะฮะหรือแม้แต่ผมเนี่ยลองสาธิตให้ดูนะอย่างเงี้ย สะบัดแบบเต็มแรงเลยนะครับมันก็ไม่หลุดนะฮะถือว่ามีความโอเคเลยมั่นใจได้ระดับหนึ่งว่ามันจะไม่หลุดหายไปไหนแน่นอนนะครับส่วนการใช้งานนะครับการฉีดสเปรย์นะตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีจุดที่เอาไว้ปล่อยน้ำอยู่นะฮะพอเราทำการกดตรงนี้เข้าไปนะครับมันจะฉีดน้ำออกมานะฮะอย่างนี้นะครับผมจะสาธิตให้ดูนะผมจะเอานิ้วกลางหรือนิ้วนางเนี่ยดันที่ด้านท้ายแบบนี้นะฮะแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยกดลงไปพอกดปั๊บเนี่ยมันจะปล่อยน้ำออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะน้ำที่มันออกมาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบเป็นแบบสเปรย์อะไรแบบนั้นอ่ะมันจะมาเป็นน้ำแบบน้ำแบบน้ำเลยอ่ะนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันดีมากนะตรงที่มันสามารถลองอยู่บนข้อมือเราอ่ะแล้วเราก็สามารถเอาไปถูน่นถูนี่ได้นะครับคืออันเนี้ยผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่เข้าท่านะเพราะว่าถ้าเกิดมันมาเป็นสเปรย์มากเกินไปอ่ะเวลาเราพ่นใส่มือด้านซ้ายอ่ะเรายังไม่ทันจะไปด้านขวาเลยนะครับยังไม่ทันถูกันเลยอ่ะมันก็ระเหยไปแล้วนะครับแต่เนี้ยพอมันมาเป็นน้ำเนี่ยแบบเป็นน้ำจริงๆเลยอ่ะมันสามารถถูไปถูมาหรือว่าเอาไปเช็ดนั่นเช็ดนี่ได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการเลือกหัวพ่นที่ผมว่ามัน make sense นะกับการใช้งานนะครับซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยพบว่ามีปัญหาอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะฮะอย่างแรกเลยคือการที่จำนวนครั้งในการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดแบบไปทริปยาวๆอ่ะเช่นถ้าเราออกบ้าน 10 โมงกลับบ้าน 6 โมงเย็นอันเนี้ยไม่พอแน่ๆนะฮะมันอาจจะพอกับการใช้งานข้างนอกประมาณสัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าไปที่ที่แบบไม่ได้จับอะไรเยอะอ่ะแล้วก็นานๆเนี่ยกดทีผมว่าอยู่นะฮะกดได้ประมาณสัก10กว่าครั้งอ่ะสบายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ปกติพกสเปรย์แอลกอฮอล์เป็นขวดใหญ่ๆเลยอ่ะแล้วก็จับนั่นฉีดทีจับนู่นฉีดทีจับนู่นฉีดทีนะฮะอันเนี้ยเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับการใช้งานก็ถือว่ามีข้อจำกัดเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าโอเคในสำหรับบางกรณีบางสถานที่ที่เราไปนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราไปร้านกาแฟหรือว่าออกจากบ้านไปกินข้าวแล้วกลับบ้านอย่างเงี้ยอันเนี้ยพอแน่นอนนะครับสบายๆเลยปัญหาต่อมาที่เจอนะฮะก็คือเวลาสเปรย์มันใกล้หมดอ่ะด้วยความที่ทรงการเก็บแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีความยาวๆแบบนี้นะครับ บางครั้งอ่ะพอมันใกล้หมดปั๊บเนี่ยมันเหมือนจะไปกองอยู่ตรงที่แบบมันไม่ได้ใกล้หัวนี่มากอ่ะทำให้พอเรากดไปทีนึงเนี่ยมันอาจจะไม่ออกนะฮะเราต้องมีการแกว่งไปแกว่งมานิดนึงนะครับเพื่อให้แอลกอฮอล์ด้านในเนี่ยมันมีการไหลไปใกล้ๆหัวกดตรงนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการใช้งานที่ต้องพลิกแพลงอยู่บ้างนะครับก็เป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ก็โอเคนะพอได้แล้วก็ปริมาณที่ออกมาเนี่ยตอนที่เราเติมไปเต็มๆแรกๆนะครับกดทีนึงนี่พุ่งออกมาแบบเป็นน้ำตกเลยนะครับแต่พอมันใกล้หมดเนี่ยเวลากดมาทีนึงนะมันจะแบบออกมายากมากเลยอ่ะมันจะออกนิดเดียวอ่ะต้องหมุนไปหมุนมาเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องรู้กันไว้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยคือเรื่องของวัสดุนะครับจริงๆวัสดุเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะมีความนิ่มมีความแบบหน้าตาดูหรูดูดีดูแพงนะครับแต่มันมีให้เลือก2สีนะฮะสีดำกับสีขาวซึ่งสีขาวเนี่ยมันก็จะคล้ำง่ายมากนะครับเจอนั่นเจอนี่นะฮะเราจะเห็นคราบสีดำๆเนี่ยเกาะอยู่เต็มเลยซึ่งถ้าเกิดเราไปเลือกสีดำก็ตามภาษาซิลิโคนสีดำนะครับมันก็จะไปดูดพวกฝุ่นดูดพวกขุยพวกอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่แบบ เกิดความสกปรกได้ง่ายหน่อยนะครับแต่ยังโชคดีนะที่เราสามารถถอดตัวนี้เอาไปล้างได้เลยนะครับก็คือเปิดน้ำก๊อกล้างน้ำเปล่าเนี่ยเช็ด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 ขัดขัดนิดนึงอ่ะมันก็ออกแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะยังทำความสะอาดได้ไม่ยากมากนะฮะโดยสรุปเลยเนี่ยถ้าเกิดถามว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าใช้ไหมนะฮะก็ต้องบอกว่ายังโอเคนะผมถือว่าเป็นอะไรที่น่าใช้อยู่นะครับแต่ก็ต้องดูการใช้งานของเราด้วยนะครับว่าปกติเราเป็นคนที่ฉีดแอลกอฮอล์หนักขนาดไหนนะฮะอย่างผมอ่ะผมจะมีขวดใหญ่ๆที่แบบเอาไว้พกเวลาต้องไปสถานที่ที่แบบต้องฉีดเยอะๆอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราจับนู่นจับนี่ใช่ไหมฮะหรือไปห้างอย่างเงี้ยเราแตะนั่นทีแตะนี่ทีนี่ผมฉีดตลอดเลยนะครับผมก็จะพกขวดใหญ่ไปอันเนี้ยก็อาจจะเอาเก็บไว้บ้านนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติออกจากบ้านไปเซเว่นออกจากบ้านไปส่งของหรือว่าออกจากบ้านไปกินข้าวนะครับอันเนี้ยใส่ไว้ด้วยอันเดียวเนี่ยก็เอาอยู่สบายๆเลยนะครับแล้วก็สามารถแบบเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ด้วยนะฮะอย่างเช่นกดปั๊บใส่มือเราเนี่ยแล้วก็เอาไปให้เพื่อนใช้เอาไปให้แฟนใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะเหมาะกับหลายๆสถานการณ์ดีนะครับแล้วก็หน้าตาเนี่ยดูเท่ดีด้วยนะฮะไม่ต้องมาคอยพกเป็นขวดหรือว่าเอามาห้อยคออะไรนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ